สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในวันนี้ ซึ่ง ก็ เป็น คลิปที่ดิฉันอยากจะมาพูดถึง นวนิยายอีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันเขียนนะคะ ชื่อว่ารักในอดีตค่ะ เล่มนี้นะคะ น่าสนใจมากค่ะ คือเป็นนิยายรักซาบซึ้งสะเทือนใจนะคะ ใช้นามปากกาว่าอัจฉาทินี มีคนบอกว่าดิฉันพูดช้ามากในคลิปนะคะ ดิฉันก็เลยอยากพูดเร็วขึ้นค่ะ จริงๆแล้วดิฉันไม่ใช่นักพูดนะคะ แต่เป็นนักเขียนมากกว่า ก็เลยพูดไม่ค่อยเก่ง แต่อยากจะมาแนะนำหนังสือรักในอดีตเล่มนี้ เพราะว่า ยังมี จำหน่ายอยู่นะคะ ใครที่สนใจนั้นก็สามารถติดต่อมาได้ทางดิฉันได้เลยนะคะ เนื่องจากว่านวนิยายเรื่องนี้ เขียนไว้เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว แล้วก็ตีพิมพ์ โดยสำนักพิมพ์อัจฉากมลบุ๊กนะคะ ซึ่งเคยวางขาย วางจำหน่ายในศูนย์หนังสือจุฬา ร้าน ในเชียงใหม่ เช่นสุริยงบุ๊กเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็ เนื่องจากว่าเป็นเวลา หลายปีแล้วก็เลยไปเก็บกลับมานะคะ ก็หนังสือเล่มนี้ น่าสนใจยังไง ก็คือเป็นนวนิยายรัก ซึ่ง ดิฉันผู้ประพันธ์เนี่ย ได้แรงบันดาลใจ จะว่าไปก็ จากเรื่องข้างหลังภาพนะคะ เพราะว่าดิฉันอ่านข้างหลังภาพแล้ว ดิฉันประทับใจมาก แล้วก็ มีผู้กล่าวไว้ว่าภาพเพียงหนึ่งภาพเนี่ย สามารถบรรยายได้เป็นพันๆคำ เพราะฉะนั้นภาพหนึ่งภาพเนี่ย มันบอกความหมายอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะคะ ดิฉันก็เลยคิดขึ้นมาว่า อยากจะให้นางเอกเรื่องนี้เป็นศิลปินวาดภาพนะคะ แล้วก็ได้พบรักกับพระเอก แบบ ที่เขาเรียกว่ารักแรกพบอะค่ะ แล้วฉากในฉากของนวนิยายเรื่องนี้ก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งเป็นฉากที่ เป็นหมู่บ้านรีซอร์ซึ่งพระเอกกับนางเอกได้พบกัน แล้วก็ยังมีฉากอีกหลายฉากเลยค่ะ ซึ่งอยู่ในเมืองแม่ฮ่องสอนแห่งนี้นะคะ ก็ จะเล่าคร่าวๆให้ฟังนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่า บางคนเนี่ยอาจจะอยากทราบว่าทำไมถึงชื่อรักในอดีต มันก็มีที่มาที่ไปว่า นางเอกกับพระเอกเนี่ยนะคะ นางเอกดิฉันให้ชื่อว่านภัส มาพบรักกับนพี ละพีนะคะ ละพี ซึ่งแปลว่าดวงอาทิตย์ นภัสก็แปลว่าท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้ากับดวงอาทิตย์ย่อมอยู่คู่กันนะคะ เขาทั้งสองก็ได้มาพบกันที่นี่ แล้วก็เป็นรักแรกพบ ซึ่งบางคนอาจจะไม่เชื่อนะคะ ในความรักแรกพบ แต่ดิฉันเชื่อค่ะ ดิฉันเชื่อ แล้วก็เลยคิดว่ามันมีจริง จึงประพันธ์นวนิยายเรื่องนี้ขึ้นมา อุปสรรคของความรักของทั้งสองนั้นก็มีค่ะ เพราะว่าระพีนั้นเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ เขามีครอบครัว มีภรรยาแล้วก็ลูกสาว1คน โดยที่ณภัทรก็ไม่ทราบเลย เพราะถ้านภัทรทราบเนี่ย เธอก็คงจะไม่หลงรักผู้ชายคนนี้ แต่หลังจากที่เจอกันพบกันที่ หลังจากที่ไปเทรคกิ้งด้วยกันบนดอยนะคะ ก็มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน แล้วณภัทรก็มารู้ความจริงทีหลังว่าระพีเนี่ย มีภรรยาแล้วก็ลูกแล้ว เธอก็พยายามตัดใจจากระพีนะคะ แล้วเธอก็มาอยู่ที่แม่ฮ่องสอน แล้วก็มาประกอบอาชีพวาดภาพขาย ทีนี้ระพีเนี่ยด้วยความที่รู้สึกผิด ก็เลยติดตาม ถามหาซื้อภาพซึ่งวาดโดยศิลปินที่ชื่อนภัสมาตลอดเวลาเลยค่ะ โดยที่ไม่ให้เจ้าของรู้ตัวเลยนะคะ ว่าเขาเก็บสะสมภาพของนภัสไว้นะคะ ทีนี้ ถ้าบอกหมดนะคะ นักอ่านก็คงทราบเรื่องราวจนไม่อยากที่จะไปซื้อหนังสือมาอ่านแล้วค่ะ ทีนี้เรื่องราวต่างๆเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรต่อไปก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ถ้าสนใจก็สั่งนวนิยายรักในอดีตเรื่องนี้มาที่ดิฉันได้นะคะ ดิฉันมี Facebook ที่ชื่อ kanyaphat Tha อัจฉาธินีนะคะ อยู่ ซึ่งดิฉันก็จะแชร์คลิปนี้นะคะ ลงใน Facebook ของดิฉันนะคะ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ ปกนั้น 250 บาท แต่ช่วงนี้ถ้าใครซื้อดิฉันลดให้ 200 บาท แล้วก็ไม่คิดค่าส่งค่ะ ขอบอกว่านวนิยายเรื่องนี้นะคะ ประทับใจมาก ท่านจะอ่านแล้ว ท่านจะได้พบกับอรรถรสของความรักอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวนะคะ เป็นความรักที่คนคนหนึ่งพึงมีให้กับคนคนหนึ่ง โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน และจะจบอย่างไรเศร้าซึ้งสะเทือนใจขนาดไหนนะคะ ก็ติดตามได้จากนวนิยายรักในอดีต ซึ่งใช้นามปากกาโดยอัจฉาธินี และดิฉันเองเนี่ยแหละค่ะ คืออัจฉาธินีผู้เขียน ก็คลิปนี้นะคะ จบลงตรงที่นี่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าพูดยาวเกินไป คนบอกว่าพูดเยอะไม่อยากฟังนะคะ ดิฉันเองก็เจ็บคอค่ะ <laughs> ถ้าพูดเยอะนะคะ ก็นำเสนอนวนิยายเรื่องนี้นะคะ รักในอดีต แล้วก็ถ้าหากสนใจติดต่อมาได้และ ขอให้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้ววันหลังจะมาแนะนำหนังสือดีๆ ซึ่งอาจจะเป็นหนังสือของคนอื่นบ้างก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม